สวัสดีค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับหน่อยได้ไหมคะ แหม โค้งสุดท้ายกันแล้วจริงๆค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Startup Thailand สองพันสิบเจ็ด แน่นอนค่ะ เราได้กระจายตัวแล้วก็จัดกิจกรรมทั้ง ห้า ภูมิภาคด้วยกัน ตอนนี้เข้าสู่ภูมิภาคที่ สี่ ก็คือภาคเหนือ โอ้โห ได้รับการต้อนรับอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะคะ จากชาวเชียงใหม่มากๆเลย ซึ่ง สอง วันที่ผ่านมาคุณก็ได้รับความรู้รวมไปถึงค่ะ เราได้มีการศึกษาสร้างธุรกิจสตาร์ทอัพของตัวเองแนะนำเหล่าจากเหล่าที่ปรึกษามากหน้าหลายตา ซึ่งล้วนแล้วเนี่ยเป็นกูรูและก็ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการสตาร์ทอัพเป็นอย่างดี แต่สิ่งสำคัญค่ะ เรามีการแข่งขันนะคะ ค้นหาสตาร์ทอัพหน้าใหม่ เรียกว่าอยู่ในระดับอุดมศึกษาหรือในระดับมหาวิทยาลัย ซึ่งอยากจะบอกว่านะคะดิฉันเองเนี่ยก็เป็นรับหน้าที่เป็นพิธีกรในการแข่งขันใน สอง วันนี้ด้วย ห้าสิบ ทีมโอ้โห สนุกมาก และก็บอกเลยว่าหัวกะทิทั้งนั้น คณะกรรมการมีการรู้สึกว่ากุมขมับแน่นอน เพราะว่าทั้งสามท่านเนี่ยก็คอมเมนต์กันดุเดือดเดือดเด็ดเผ็ดมันจริงๆ แต่สิ่งสำคัญนะคะ เราอาจจะได้เห็นอนาคตนะคะของน้องๆ และก็สตาร์ทอัพหน้าใหม่ที่มีอายุน้อยลงทุกวัน ซึ่งเราอาจจะเห็นนักธุรกิจนะคะ เจริญเติบโตกันเนี่ยอาจจะอยู่ในวัยทำงานกันแล้ว ไม่แน่ค่ะ หลังจากนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะ ที่เราจะได้เห็นวัยรุ่นนะคะ เริ่มธุรกิจสตาร์ทอัพกัน ทีนี้เราค่ะ ตื่นเต้นอยากจะบอกว่าผลอยู่ในมือของดิฉันแล้ว ซึ่ง ห้าสิบ ทีมนะคะ ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อย รางวัลนะคะ ขออนุญาตประกาศก่อน ซึ่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ของการประกวดนะคะ แข่งขัน Startup Thailand League สองพันสิบเจ็ด ก็คือ ทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาทพร้อมโล่รางวัลค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองค่ะ จะได้ทุนการศึกษา สองหมื่น บาทพร้อมกับโล่รางวัลเกียรติยศค่ะ และรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ จะได้ทุนการศึกษามูลค่า สามหมื่น บาทพร้อมกับโล่รางวัล และตอนนี้นะคะ คิดว่าทุกท่านพร้อมแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญผู้ที่จะขึ้นมามอบรางวัลก่อนเลยก็แล้วกันค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ท่านดรพันอาจชัยรัตน์นะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติขึ้นบนเวทีค่ะ และสำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รองชนะเลิศอันดับสองอ่าสองก่อนสองก่อนนะคะ ได้แก่ ทีม ทีม จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ทีมวินเชสเตอร์ค่ะ มาเลยทีมวินเชสเตอร์นะคะรองชนะเลิศอันดับสองของเรา เฮ้ยขอโทษค่ะขอประทานโทษ ขออนุญาตค่ะ ขอประทานโทษขอประทานโทษประทานโทษประทานโทษนะคะ ดิฉันผิดพลาดทางเทคนิคขอโทษด้วยขอโทษด้วยนะคะขอโทษประทานอภัยรองชนะเลิศอันดับสองก่อนนะคะขอโทษจริงขอโทษจริงนะคะรองชนะเลิศอันดับสองนะคะ เอ่อเงินรางวัลนะคะมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทพร้อมกับโล่รางวัลค่ะได้แก่มหาวิทยาลัย เงียบเลยเกษตรศาสตร์นะคะทีม Blue Zone นะคะเรียนเชิญค่ะรองชนะเลิศอันดับสองของเราค่ะขอประทานโทษด้วย นะคะเรียนเชิญเลยค่ะ ทีม Blue Zone จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของเราค่ะ ขออนุญาต มองสื่อมวลชนของเราสักครู่หนึ่ง อันนี้อาจจะเป็นนักธุรกิจหน้าใหม่นะคะ ในวงการสตาร์ทอัพของเราซึ่งถือว่าอาจจะเป็น วัยรุ่นนะคะ รวยไวในเร็วๆนี้ ค่ะรองชนะเลิศอันดับสองของเราผ่านพ้นไปแล้วนะคะทีนี้ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ จะได้รับทุนการศึกษานะคะมูลค่า สองหมื่น บาทพร้อมกับโล่รางวัลเกียรติยศค่ะ สำหรับทีมที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ทีมจากมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัย เชียงใหม่ค่ะ ชื่อทีม Plasma Medic ค่ะ มาเลย Plasma Medic ของเรา เรียนเชิญนะคะ ชมหน้าสตาร์ทอัพนะคะหน้าใหม่ของเราในอนาคตนะคะซึ่งสามารถไปชมย้อนหลังได้นะคะว่าทีมนี้เนี่ย เขามีการ present ยังไงถึงจะชนะใจกรรมการนะคะรวมไปถึงสิ่งที่วันนี้เนี่ยน้องได้แข่งขันไปบอกเลยว่าอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นธุรกิจหนึ่งนะคะที่จะเกิดขึ้นใน ภาคเหนือหรือเกิดขึ้นในประเทศไทยของเราเร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะทีนี้ค่ะ รางวัลชนะเลิศนะคะ อันดับหนึ่งของเราค่ะ ได้รับทุนการศึกษามูลค่า สามหมื่น บาทพร้อมกับโล่รางวัลเกียรติยศ แน่นอนค่ะ นั่นก็คือทีมจากมหาวิทยาลัย แม่โจ้ค่ะ ได้แก่ทีมวินเชสเตอร์ค่ะ เรียนเชิญเลยวู้อันนี้ของจริงแล้วนะคะวินเชสเตอร์ของจริงแล้วรางวัลชนะเลิศ บอกเลยว่าแน่นอนมากๆสำหรับทีมนี้ สมศักดิ์ศรีจริงๆนะคะจะได้รับนะคะทุนการศึกษาไปต่อยอดเกี่ยวกับผลงานสตาร์ทอัพที่น้องๆเนี่ยได้คิดแล้วก็ present ให้คณะกรรมการของเราเนี่ยได้ฟังรวมไปถึงอย่าลืมนะคะคิดค้นไปเรื่อยๆจนกว่านะคะจะเจอตัวตนของตัวเองแบบนี้ สุดยอดมากๆ The Winner ของเรา แชมเปี้ยน หนุ่มน้อยหน้ามนของเราบอกเลยว่าสุดยอดมากๆจริงๆนะคะวินเชสเตอร์ค่ะ หลังจากนี้ขอเรียนเชิญนะคะ รองชนะเลิศอันดับสองรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะขึ้นถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีค่ะ และนี่คือโฉมหน้านะคะ อนาคตนักธุรกิจนะคะหน้าใหม่และก็นักธุรกิจในระดับอุดมศึกษานะคะที่วันนี้เนี่ยนะคะสิ่งที่ เราได้ฟังแล้วก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยไปดูย้อนหลังได้เลยนะห้าสิบทีมที่ผ่านมาล้วนแล้วแต่คะแนนเนี่ยหนีกันไม่เยอะจริงๆ ห่างกันเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก คะแนนฉันบอกเลยว่ามันน้อยมากสำหรับจุดที่คณะกรรมการเนี่ยได้ให้คะแนนมาอยากจะบอกว่ามันฉิวเฉียดมากเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆไม่ต้องเสียใจนะคะทุกทีมเนี่ยมีความสามารถแล้วก็มีกึ๋นพูดเลยนะคะไม่มีทีมไหนเนี่ยลดหย่อนไปกว่ากันแต่การแข่งขันเนี่ยก็คือการแข่งขันเราต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะนะคะทีนี้ค่ะขอเรียนเชิญคณะกรรมการทั้งสามท่านนะคะ ดรสนบุญสันค่ะคุณพัชรีนาถนำชัยศรีวัฒนาคุณธัญธรจันยาวรลักษณ์นะคะขอเรียนเชิญทั้งสามท่านบนเวทีค่ะขึ้นถ่ายภาพร่วมกันกับ ผู้ที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะคะ และนี่คือโอ้โหท่านคณะกรรมการรวมไปถึงนะคะน้องๆที่ได้รับ รางวัลขับเคี่ยวกันมาเรียกว่าสองวันเต็มอยากจะบอกว่าสิบสองชั่วโมงค่ะที่เราใช้เวลานะคะในการที่ให้น้องๆเนี่ยได้ present ผลงานกันอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นแล้วประสิทธิ์ผลแล้วส่วนน้องๆที่เหลือพูดเลยว่าหลังจากนี้เนี่ยให้ต่อยอดความคิดไปเรื่อยๆเพราะว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มาเป็น The Winner นะคะในปีหน้าเราก็จะมีการแข่งขันแบบนี้อีกแน่นอน ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกท่านบนเวทีอีกครั้งนะคะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ ค่ะขอบคุณน้องๆและก็ท่านคณะกรรมการส่วนท่านดรพันอาจยังคงอยู่บนเวทีกับเรานะคะ ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นช่วงเวลาของการส่งท้ายงานของเราซึ่งจะมีอีกหนึ่งท่านนะคะก็คือท่านดรชินาวุฒิชินะประยูรนะคะจะขึ้นมาบนเวทีพร้อมกับ นะคะลา สตาร์ทอัพ สองพันสิบเจ็ด ที่จังหวัดเชียงใหม่กันบนเวทีนะคะขอส่งต่อเวทีนี้ให้กับทั้งสองท่านนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
ใครใครก่อน
แล้วแต่เลยครับ
อ่าแล้วก็แล้วแต่เลยอ่ะ
เรามาทอล์กโชว์
เรามาทอล์กโชว์นะครับ เดี๋ยวทอล์กโชว์เสร็จเดี๋ยวขอไปถ่ายรูป หน้ายูนิคอร์นยักษ์
เอาตรงนี้ก่อนถ่ายตรงนี้เราช็อตหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปถ่าย
เอาตรงนี้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวไปหน้ายูนิคอร์นยักษ์ เริ่มเป็นคู่หูคู่หาแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ รวมทั้งน้องๆนักศึกษานะครับ ได้ข่าวว่ามีหลายสิบทีม หกสิบ ทีมทีเดียวนะครับ ที่ ใช้เวลาอย่างเข้มข้น สอง วันมา pitch กันนะครับ ผู้ชนะผู้แพ้ไม่มีนะครับ มีแต่ประสบการณ์ แล้วก็มีแต่ การก้าวต่อไปนะครับ นี่เป็นก้าวแรกของการที่เราจะมีประสบการณ์ในการ รู้จัก คำว่า สตาร์ทอัพนะครับ วิถีชีวิตของ สตาร์ทอัพ ว่าเป็นอย่างไร ปีนี้เป็นปีที่สองนะครับที่เราได้มาจัดงาน Startup Thailand ที่เชียงใหม่ ต้องถือว่าเชียงใหม่เป็นเมืองที่สำคัญมากนะครับ ที่มีโอกาสเติบโตกลายเป็นเมืองสำคัญในการสร้าง สตาร์ทอัพระดับประเทศระดับภูมิภาค เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้คือปีที่เราสร้างดีลสร้างระบบนิเวศให้มันเกิดขึ้นมา แล้วสามารถทำงานได้ scale up ได้ ดังนั้น หลังจากนี้คือการทำงานด้วยกันนะครับ ผมอยากจะให้ดรชินวุฒิแชร์ว่าปีหน้า ไม่ใช่ปีหน้าสิ เดือนหน้าจะจะมีงานอะไร แล้วจะมีการทำงานต่อไปอีก สิบสอง เดือน มีอะไรบ้างนะครับ เราไม่ได้จบแค่งานอีเวนต์นะครับ Startup Thailand ไม่ใช่งานอีเวนต์ แต่กลายมาเป็นแพลตฟอร์มไปแล้วนะครับ
ครับก็จริงๆไม่อยากไม่อยากบรรยายอะไรมากนะครับก็เนื่องจากจริงๆเราก็จะสไตล์สตาร์ทอัพทุกจังหวัดเราไปเราก็จะปิดท้ายด้วยการ มาพูดปิดนิดหน่อยแล้วก็ที่เหลือจริงๆ main หลักคือเดี๋ยวจะชวนทุกคนทั้งสตาร์ทอัพทั้งน้องๆนักศึกษา ทีมที่แข่งขันเข้า pitching แล้วก็ผู้ฟังทั้งหมดคนที่อยู่ใน community ของหาดใหญ่ไอของเชียงใหม่นะครับมาถ่ายรูปร่วมกันเพื่อแสดงพลังว่า หนึ่งปีที่ผ่านมาจากที่ปีแรกเรามาจัดที่นี่เราบอกว่าเป็น Creative Valley เราไปจัดไกลนิดนึงนะครับที่ที่ศูนย์ศูนย์ประชุมแห่งชาติลานนาเอ็กซ์โปตรงนั้นนะครับปีนี้เราย้ายเข้ามาในเมืองเราก็เห็นความคึกคักของนักศึกษาของ
ลานนาเอ็กซ์โป
น้องๆรุ่นใหม่เข้ามาเดินงานเพิ่มขึ้นนะครับปีนี้ถือว่าถือว่าคึกคักขึ้นมากนะครับแล้วก็จริงๆอย่างที่ดรพันอาจบอกว่า
ครับ
Startup Thailand ปีที่แล้วเราบอกเราเป็นแค่อีเวนต์แต่วันนี้เรามี pitching มีการแข่งขันมีกลไกสนับสนุนนะครับน้องๆแต่ละทีมเนี่ยพอชนะไป ได้เงินรางวัลหรือได้ไม่ได้ก็แล้วแต่นะครับ สามารถเข้าไปพัฒนา Product ต่อทำงานต่อนะครับ มีกลไกอีกมากมายที่จะสนับสนุนให้เติบโตได้ อยากจบมาอาจจะยังไม่รู้จักวันนี้รู้จักสตาร์ทอัพแล้วเข้าไปทำงานกับสตาร์ทอัพก็ได้นะครับ
อ่าใช่ครับ
อันนั้นคือสิ่งที่เราอยากจะเห็น Ecosystem พัฒนาต่อไปนะครับ
อ่าตอนนี้เรามีกลไกครบ loop แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงว่ามันจะจบแค่การ
ครับ
pitching ครับ
แล้วก็จริงๆวันนี้มาเชียงใหม่ก็เลยอยากบอกว่าเชียงใหม่เป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพสูงมากนะครับ เราบอกว่าต่อไปนี้กรุงเทพไม่ใช่ศูนย์กลางของ
สตาร์ทอัพ
ของ everything อีกต่อไปแม้แต่สตาร์ทอัพเองที่นี่ไปเดินบูธถ้าน้องๆยังไม่เคยเห็นบูธบูธข้างหลังนี้มีสตาร์ทอัพที่เป็นเชียงใหม่เยอะที่สุดเยอะหมายถึงว่าถ้าเทียบสัดส่วนจำนวนสตาร์ทอัพที่เป็น
อ่า
local กับสตาร์ทอัพที่อยู่จากกรุงเทพหรือส่วนกลางเข้ามาที่นี่เป็นที่มีสตาร์ทอัพจากภูมิภาคเนี่ย
เกินแปดสิบเปอร์เซ็นต์
สัดส่วนเยอะที่สุดนะครับเพราะงั้นแสดงให้เห็นว่า
เกินแปดสิบเปอร์เซ็นต์
Ecosystem ที่นี่มันพร้อมที่จะเติบโตต่อไปได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ ปีหน้าเราก็คงยังทำงานต่อเนื่องกับเชียงใหม่อีกมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลไกสนับสนุนอะไรต่างๆนะครับ จากหน่วยงานของกระทรวงวิทยาศาสตร์เอง
ผมผมผมว่าถ่ายรูปเผื่อน้องๆเขาจะไปกันละ
ครับ ใช่น้องๆจะไปแล้วนะครับ เพราะงั้นก็ จบแค่นี้แล้วก็พบกันที่กรุงเทพ
วันที่หกถึงเก้ากรกฎาคมนะครับ
นะครับหกถึงเก้า งานใหญ่นะครับ
Startup Thailand
ครับ ครับก็เชิญทุกท่านนะครับขึ้นมาที่บริเวณเวทีนะครับ
อ่าเรามาถ่ายรูปกันเลยครับ
ถ่ายรูปทั้งสตาร์ทอัพด้วยนะครับที่มาออกบูธนะครับ แล้วก็น้องๆคนไหนไปไหนครับถ่ายรูปก่อนครับ ถ่ายรูปครับไม่ให้ไปครับ
อย่าฟิกซี่เนี่ยมาเลย
เอาบูธกรุงเทพไหมครับไม่เอาบูธไปได้เลยครับ
เอาเชิญเลยครับมาเลยครับ
เชิญครับ
มาเลยครับเวทีไม่ล่มนะเวทีไม่ล่มอ่า
เดี๋ยวเผื่อเรื่อง เวทีไม่เดี๋ยวข้างล่างด้วยครับ
ครับ อ่าเชิญครับ
ครับ
ยิ่งพูดยิ่งลุก
สำหรับเรียนเชิญเลยนะคะทุกท่านเลยนะคะถือว่าจะได้เป็นภาพความทรงจำครั้งสุดท้ายวันนี้เนี่ยเรียกว่าจบงานอย่างสวยงามมากๆเรียนเชิญเลยค่ะอย่างน้อยนะคะปีละหนึ่งครั้งเราจะมีภาพนะคะการรวมตัวของผู้ประกอบการรวมไปถึงคณะผู้จัดงานแล้วก็น้องๆผู้เข้าแข่งขันนะคะทุกท่านที่มีส่วนร่วมค่ะเรียนเชิญเลยนะคะมาถ่ายภาพพร้อมกัน เยอะๆเลยเรียนเชิญเลยค่ะ เป็นจังหวัดที่สี่แล้วเหลืออีกหนึ่งที่ก็คือกรุงเทพมหานครนะคะ เรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะ ค่ะสำหรับท่านที่ ขับรถยนต์ทะเบียนงองูดอเด็กห้าสี่หกเชียงใหม่นะคะรบกวน ขยับรถของท่าน สักครู่นะคะ ทะเบียนงองูดอเด็กห้าสี่หกเชียงใหม่นะคะรบกวนขยับรถของท่านสักครู่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเก็บภาพกันค่ะ อ่าเดี๋ยว เสร็จ ถ่ายภาพ ตรงนี้เสร็จเดี๋ยวรบกวนทุกท่านอีกหนึ่งซีนสวยๆเลยนะคะเรามียูนิคอร์นยักษ์นะคะเดี๋ยวเราจะให้ทั้งหมดนี้ไปเก็บภาพกันอีกหนึ่งภาพนะคะขอความร่วมมือกันหน่อยนะคะเรียนเชิญเลยค่ะตอนนี้มีรถจอดขวางอยู่ค่ะท่านที่เป็นเจ้าของรถทะเบียนงองูดอเด็กห้าสี่หกเชียงใหม่นะคะรบกวน